แฟนนางงามสุดห่วงค่ะ อิงฟ้าวราหะเล่าชัดเป็นโรคซึมเศร้า เผยอาการค่อนข้างหนักค่ะ ต้องกินยารักษาไปก่อน เรียกได้ว่ามีข่าวคราวแล้วก็กระแสของเธอค่ะ มาให้เราได้ติดตามอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับนางงามคนนี้ค่ะ นั่นก็คืออิงฟ้าวราหะนั่นเองค่ะ ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยมีดราม่าแล้วก็เรื่องราวต่างๆออกมาให้เราได้อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ตั้งแต่ได้มงจวบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ยังคงมีดราม่าและก็เรื่องราวต่างๆให้เธอได้ออกมาเคลียร์ต่างๆนานาอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะจนทำให้แฟนนางงามแล้วก็แฟนคลับหลายคนค่ะอดห่วงไม่ได้ว่าเรื่องราวที่เธอเจอมานั้นจะสะสมจนทำให้เธอเครียดหนักจนกลายเป็นโรคเครียดหรือไม่ เพราะหลายคนค่ะก็สังเกตว่าเวลาที่สาวอิงฟ้าตอบคำถามสื่อช่วงพักหลังๆค่ะ เธอเนี่ยดูท่าทางเปลี่ยนไปสีหน้าแววตาเธอดูเปลี่ยนไปดูไม่ค่อยสดใสเหมือนเดิมสักเท่าไหร่ค่ะต่อมาค่ะสาวอิงฟ้าเธอได้มีการออกมาเปิดใจต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมไปพบจิตแพทย์แล้ว เพราะว่าเจ้าตัวเองค่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นซึมเศร้า เพราะว่ามีอาการหลายๆอย่างเนี่ยมันบ่งชัดมากเลย จึงได้มีการเตรียมตัวที่จะไปปรึกษาจิตแพทย์นั่นเองค่ะจนล่าสุดค่ะสาวอิงฟ้าได้มีการออกมาไลฟ์เปิดเผยเรื่องราวหลังจากที่เจ้าตัวไปพบคุณหมอมาค่ะ ซึ่งตัวสาวอิงฟ้าเองค่ะ เธอออกมาเล่าว่าพบหมอมาแล้วเรียบร้อย ก็เป็นโรคซึมเศร้าตามคาดค่ะ เป็นแบบเรื้อรังด้วย และอยู่ในขั้นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่อนข้างหนักค่ะ การรักษาคือการกินยา ซึ่งจริงๆแล้วยาที่เธอต้องกินค่ะ จะเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้ากินยาตัวนั้นเนี่ยจะทำให้เธอทำงานไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาปรับเคมีในสมอง หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ซึ่งมันจะไม่ทันตอนไปประกวดที่อินโดนีเซียนั่นเองค่ะ เลยต้องกินยาอีกตัวหนึ่งไปก่อนนั่นเองค่ะ อ่ะ ไปฟังสาวอิงฟ้าพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
หลังจากที่ไปพบหมอมาเรียบร้อยนะคะ ก็ ก็ เปิดทีวีไปงั้นแหละกลัว ก็เป็นซึมเศร้านะคะ ตามคาด แต่ว่าก็เป็นแบบ เอ่อ เรื้อรัง ถามว่าหนักไหมก็หนักหน่อย แต่ว่าสิ่งที่พี่ฟ้าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นซึมเศร้าเรื้อรังก็เป็นอยู่ในขั้นที่ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ซึ่งการรักษาตอนนี้ก็เยียวยา เพราะว่ายา ยาที่ต้องกินเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นยาอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นยาเนี้ย มันกินแล้วมันจะทำงานไม่ได้ ซึ่งต้องใช้เวลาระยะเวลาในการปรับเคมีในสมองประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ซึ่งมันจะไม่ไม่ทันตอนที่ไปเก็บตัวที่อินโดนีเซีย ก็เลยต้องกินยาอีกแบบหนึ่งไปก่อน ถามว่ามันแก้ไขตรงจุดไหมก็ยังต้องรอหลังจากที่กลับมาจากอินโดนีเซียแล้วพี่ฟ้าถึงจะกลับมาเปลี่ยน ทานยารักษาโดยตรงอีกทีนึง ของพี่ฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีมันเกิดการเขาเรียก after shock หรือการสูญเสีย หลายครั้งในชีวิต มันทำให้เราเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ยอมรับความจริงไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละ เท่าที่คุยกับคุณหมอเนาะ มันทำให้เราหลอกตัวเอง แล้วตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณหมอเปรียบเทียบก็คือ เอ่อ สภาวะจิตใจของเราเหมือนเป็นน้ำที่มันเต็มแก้วมากๆ พยายามอย่าให้อะไรไปเคาะ หรือทำอะไรให้มันล้นออกมา ไม่งั้นจะเราจะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวมากขึ้น เขาเรียกว่าอาการของคนที่ไม่สามารถที่จะคอนโทรล อารมณ์ตัวเองได้ปกติเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เอาเป็นว่ายังไงพวกเราต้องร่วมกันส่งกำลังใจไปให้สาวอิงฟ้ากันเยอะๆค่ะ ให้เธอเนี่ยมีกำลังใจมากๆ เพื่อไปสู้ต่อชิงมงใหญ่นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวของสาวอิงฟ้าออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ